แหน่งครู ครูอัตราจ้าง ไม่มีคุณก็เหมือนกับ เจ้าหน้าที่ห้างร้านบริษัททั่วไป และทำลายอีกหนึ่งตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาจากผอ.โรงเรียนจากผอ.
ครับสวัสดีครับผมวีรบูลย์เสมาทองประธานสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทย แล้วก็ผู้นำครูทั้งประเทศนะครับซึ่งมาจาก สี่ภูมิภาค ซึ่งประกอบไปด้วยสมาพันธ์ครูภาคเหนือสิบหกจังหวัด นะครับชมรมครูประชาบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือยี่สิบจังหวัดชมรมครูภาคกลางยี่สิบเจ็ดจังหวัดและสมาพันธ์ครูภาคใต้สิบสี่จังหวัดพร้อมทั้งเครือข่าย องค์กรวิชาชีพครู ในส่วนภูมิภาคโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ วันนี้นะครับเราได้มาพบปะ ผู้นำครู ชมรมครูประชาบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวนยี่สิบจังหวัดนะครับวันนี้ ซึ่ง จำนวนคนที่เข้าร่วมประชุมรับฟัง ประมาณหนึ่งร้อยคน วัตถุประสงค์ของการจัดการประชุมครั้งนี้ โดยชมรมครูประชาบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่ง เป็นเจ้าภาพนะครับได้มีมติให้มีการจัดการประชุมสัมมนาเพื่อที่จะ ทำความเข้าใจ สร้างความเข้มแข็งขององค์กรวิชาชีพแล้วก็ รวมพลังกันในการเรียกร้องนะครับสิทธิต่างๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย นะครับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับมีแนวโน้มว่า สิ่งที่เราได้ เรียกร้องไป ตามกฎหมายนะครับเพื่อ สิทธิ